ท่านประธานที่เคารพครับกับผมนายเลิศศักดิ์พัฒนชัยกุลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเลยพรรคเพื่อไทยผมขอหารือท่านประธานในความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน3เรื่องครับ เรื่องแรกเป็นเรื่องของเส้นทางสายเมืองเลยไปอำเภอนาด้วง ของกรมทางหลวงครับสาย2138ช่วงจากภูข้าวไป ตัวอำเภอนาด้วงจะผ่านศูนย์ราชการผ่านที่ว่าการอำเภอปัจจุบันเป็นถนน2ช่องจราจรทั้งมืดแล้วก็อันตรายครับพี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อนจึงขอความกรุณาท่านประธานได้ประสานไปยังกรมทางหลวงกระทรวงคมนาคมครับได้จัดสรรงบประมาณในการขยาย ผิวจราจรให้เป็น4ช่องจราจรครับเพื่อแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนครับ เรื่องที่2ครับเป็นความเดือดร้อนของพี่น้องชาวบ้านสวนกล้วย ตำบลกกทองอำเภอเมืองจังหวัดเลยครับ เนื่องจากว่าถนนสายบ้านสวนกล้วยไป บ้าน จากบ้านกกทองไปบ้านสวนกล้วยครับผิวจราจรเนี่ยเป็นหลุมเป็นบ่อขรุขระพี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อนมากครับระยะทางประมาณ1กิโลเมตรจึงขอความกรุณาท่านประธานครับได้ประสานไปยัง กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทยได้กรุณาจัดสรรงบประมาณประเภทเงินอุดหนุนเฉพาะกิจให้กับอบต.กกทองได้ ซ่อมแซมแล้วก็แก้ไขให้พี่น้องประชาชนด้วยครับ เรื่องสุดท้ายครับเป็นความเดือดร้อนของพี่น้องชาวบ้านหาดคำพีตำบลหาดคำพีอำเภอปากชมจังหวัดเลยครับหมู่บ้านนี้มีเส้นทางน้ำที่เรียกว่าห้วยคำพีไหลผ่านกลางหมู่บ้าน ปัจจุบันยังไม่มีสะพานครับส่วนใหญ่ก็จะใช้สะพานไม้ข้ามแต่ปัจจุบันนี้ ถ้าเป็นช่วงฤดูน้ำหลาก ก็จะทำให้พี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อนค่อนข้างมากดังนั้น จึงมีความจำเป็นต้องมีสะพานคอนกรีตครับขอความกรุณาท่านประธานได้ประสานไปยัง กรมทางหลวงชนบทกระทรวงคมนาคมครับได้กรุณาจัดสรรงบประมาณทำสะพานคอนกรีตให้พี่น้องชาวบ้านหาดคำพีตำบลหาดคำพีอำเภอปากชมด้วยครับกราบขอบพระคุณท่านประธานครับ